สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านเนาะค่ะ มื้อนี้มาพบมาพ้อกับเจ๊ตาคือเก่าเนาะค่ะ เจ๊ตาจะมาวางแนวทางลาวพัฒนา คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสรุปเด่นเน้นเจาะเนาะค่ะ สำหรับมื้อลาวออกเนาะ แนวทางก็ของสี่เซียนค่ะ ของสี่ท่านเนาะ จะมีของ ช.ชัยชาญ เลขล็อกหนองบัว อ.เพชร แล้วก็เจ๊ปากแดงค่ะ สรุปเด่นเน้นเจาะหน่อยๆ แข็งๆ เนาะค่ะ มาเบิ่งของ ช.ชัยชาญค่ะ ช.ชัยชาญ สรุปเด่นเน้นเจาะ วิ่งรูดเพิ่นเด่นมาที่ 1 ค่ะ เด่นที่ 1 เน้นที่ 17 72 สามตัว 172 ค่ะ ช.ชัยชาญ ไผจะไปต่อกะแคปหน้าจอเด้อค่ะ ไปกับ ช.ชัยชาญเนาะ วันที่ 19 นะคะ วันจันทร์ที่ 19 นี่ลาวออก ชอบกะจัดค่ะ ขัดก็ผ่านเนาะ กราบขอบบุญขอบคุณ ช.ชัยชาญค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องเนาะ กราบขอบพระคุณหลายๆ ชอบก็จัด ไปต่อค่ะ เลขล็อกหนองบัวค่ะ ล็อกหนองบัว สูตรตัดเพิ่นกะมาเนาะค่ะ เพิ่นกะเข้า เพิ่นตัดได้ถืกเนาะ สูตรสรุป สรุปเด่นเน้นเจาะค่ะ ของเลขล็อกหนองบัวเนาะ มีไผตามเลขล็อกหนองบัวบ่เนาะพี่น้อง วันที่ 16 ที่ผ่านมาเนาะค่ะ มีไผเป็นแฟนคลับ ติดตามของเลขล็อกหนองบัวบ่เนาะ ของเพิ่นเข้าอยู่เนาะ ตัดมา เข้าคู่เนาะค่ะ เข้าสองตัว แต่ตัดตัวเด่นมาบ่เข้าเนาะ มาเบิ่งตัวใหม่เพิ่นค่ะ แนวทางใหม่วันที่ 19 เนาะ สรุปเด่นเน้นเจาะค่ะ วิ่งรูดเพิ่นเด่นที่ 1 เน้นที่ 13 15 36 สามตัวหนึ่งหางค่ะ 113 แคปหน้าจอค่ะ ไผจะไปต่อกับเลขล็อกหนองบัวเนาะค่ะ แคปหน้าจอ แคปหน้าจอ กราบขอบบุญขอบคุณค่ะ เอฟซีทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังแรงใจเนาะ เลขทุกตัวเอามาวางเพื่อเป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นอย่างสูงเนาะค่ะ ถ้าเลขมีเข้ามีหลุดเนาะ ถ้าหลุดไปก็กราบขอโทษขออภัยแทนเอฟซีเนาะค่ะ แทนอัน กราบขอโทษขออภัยเอฟซีแทนเลขล็อกหนองบัวเนาะค่ะ นี่จะเป็นของ อ.เพชรค่ะ อ.เพชรก็หลุดไปเนาะค่ะ สูตรเด่นเน้นเจาะเพิ่น เด่นเน้นเจาะหลุดไปวันที่ 16 เนาะค่ะ ของ อ.เพชร ของ อ.เพชรหลุดไป เฮาก็มาไปใหม่ไปต่อเนาะค่ะ ไปต่อวันที่ 19 กับ อ.เพชร เอฟซีเป็นจั่งใดเนาะค่ะ ตามบ่ ตามต่อบ่กับ อ.เพชรเนาะ พิจารณาเอาเนาะค่ะพี่น้อง สรุปเด่นเน้นเจาะ อ.เพชร เด่น 2 ค่ะ เด่น 2 เน้น 32 เน้น 28 สามตัวหนึ่งหาง 328 อ้าว แคปหน้าจอค่ะ ไผจะไปต่อกับ อ.เพชร ลาวพัฒนาเนาะค่ะ 2 ทุ่มครึ่ง แคปหน้าจอ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านเนาะค่ะ กราบขอบบุญขอบคุณ อ.เพชรที่เอาแนวทางมาวางทางช่องเนาะค่ะ กราบขอบพระคุณหลายๆ เอาต่อไปค่ะ ต่อไปเป็นของเจ๊ปากแดงเนาะค่ะ เจ๊ปากแดงเพิ่นก็หลุดไปเนาะค่ะ สูตรสรุปเด่นเน้นเจาะเพิ่นก็บ่เข้า บ่เดินเนาะ มาเบิ่งวันที่ 19 ของเพิ่นค่ะ นี่กับประวัติวันที่ 16 เพิ่นเนาะค่ะ ให้เบิ่งน้อยหนึ่งเนาะ ที่ผ่านมา เฮามาไปใหม่ค่ะ เด่นเน้นเจาะของเจ๊ปากแดง สรุปเด่น เด่น 1 ค่ะ เด่น 1 เน้น 2 สองหางค่ะ 12 25 เจาะที่ 125 ค่ะ วันที่ 19 ยามมื้อแลงเนาะค่ะ 2 ทุ่มครึ่งค่ะ ไปต่อกันกับเจ๊ปากแดงเนาะค่ะ ไปต่อกันกับเจ๊ปากแดง ท้ายคลิปเจ๊ตาก็จะมาแนใส่กันล่ะพี่น้อง แคปหน้าจอค่ะ เบิ่งใส่กัน สรุปเด่นเน้นเจาะของสี่เซียน ถ้าชอบก็จัด แคปหน้าจอค่ะ แคปหนึ่งได้สองเนาะ เอาไปแนใส่กันพี่น้อง เอาไปพิจารณาเบิ่ง ถ้าชอบก็จัด เอาไปเบิ่งใส่กันเนาะ เบิ่งใส่กัน เจ๊ปากแดงกับล็อกหนองบัวค่ะ นี่เจ๊ปากแดง กับเลขล็อกหนองบัว เป็นจั่งใดพี่น้องชอบบ่ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านเนาะค่ะ เบิ่งใส่กัน ล็อกหนองบัว เบิ่งใส่กันกับ อ.เพชรค่ะ 2 กับ 1 เนาะ ช.ชัยชาญ เบิ่งใส่กันกับ อ.เพชร แคปหน้าจอค่ะพี่น้อง ถ้าชอบก็จัด ขัดก็ผ่านเนาะ สรุปเด่นเน้นเจาะค่ะ ให้เบิ่งใส่กัน พอได้ลุ้นเนาะค่ะ ใครชอบก็จัดเนาะ ลุ้นไปนำกันค่ะพี่น้อง วันที่ 19 ลุ้นไปด้วยกันเนาะค่ะ มาลุ้นไปนำกัน แคปหน้าจอค่ะ แคปหน้าจอไว้ไปลุ้น 2 ทุ่มครึ่งลาวพัฒนาเนาะค่ะ คลิปนี้ก็สรุปเด่นเน้นเจาะเนาะ กราบขอบบุญขอบคุณเอฟซีเนาะค่ะ บ่ว่าจะเป็นคนใหม่คนเก่าเนาะ เพิ่นเข้ามาให้กำลังแรงใจเจ๊ตาช่องน้อยๆ เนาะค่ะ มารับชมรับฟังเนาะ มากดติดตามเนาะค่ะ เจ๊ตาค่ะ กราบขอบพระคุณหลายๆ กราบขอบคุณเป็นอย่างสูงเนาะค่ะ แล้วก็สี่เซียนค่ะ ขาดบ่ได้ กราบขอบบุญขอบคุณแนวทางเนาะค่ะ ถ้าบ่มีแนวทางก็สิบ่มีช่องเนาะ คันบ่มีช่องก็บ่มีแนวทางมาวาง <laughs> บ่มีช่องแนวทางก็บ่ได้วางว่ะ <laughs> เอาหยอกกันไปเนาะพี่น้อง คลายเครียดจักหน่อย พิจารณาค่ะ สองเซียน คลิปนี้สี่ท่านค่ะ ช.ชัยชาญ เจ๊ปากแดง อ.เพชร เลขล็อกหนองบัวค่ะ พิจารณา ชอบกะจัด ขัดกะผ่านเนาะค่ะ เลขทุกตัวเอามาวางเพื่อเป็นแนวทางค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นอย่างสูงเนาะค่ะ เป็นเพียงแนวทางเนาะ เลขก็มีเข้ามีหลุด คันหลุดไปก็กราบขอโทษขออภัย ช.ชัยชาญกับอันล็อกหนองบัว เด่นมาตัวเดียวกันเนาะพี่น้อง เด่นมา 1 คือกัน เด่นที่ 1 เนาะค่ะ แต่ว่าตัวเน้นต่างกันอยู่ ตัวเน้น แต่ว่าตัวเด่นนี่ ตัววิ่งรูดค่ะ ตัววิ่งรูดคือกันเนาะ ของ ช.ชัยชาญสองหาง ของล็อกหนองบัวสามหางค่ะ เลขสองตัว ได้เบิ่งพิจารณาใส่กันเนาะค่ะ ซ่อมเบิ่งใส่กัน จับใส่กันเบิ่งเนาะ คลิปนี้ก็ขอกราบขอบบุญขอบคุณพี่น้องที่มาให้กำลังแรงใจเนาะค่ะ ขอให้พี่น้องโชคดี มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงเนาะ ร่างกายที่แข็งแรงนี่ย่อมดีเสมอ ให้มาก่อนเนาะค่ะพี่น้อง เดินทางไปไสก็ขอให้ปลอดภัย เดินทางไปให้มีโชค กลับมาขอให้มีชัย คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ